มีคน stealth มีคน stealth
ตรงไหนครับ
ตาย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยได้ปะวะเออ ทำสวนทำนาทำนาทำไร
จริงๆอยากเล่นแบบสร้างบ้านทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยเหี้ย
แต่ละวันนี้ได้
แบบ
ทำแต่สงคราม
เป็นคนดีเกินไงสักพักพวกก็มาแบบ
<laughs>
เรียบร้อยบ้านพัง
ได้แต่ทำสงครามอะผมบอกเลย
แล้วเรียกว่าเป็นคนดีมันยาก ไอ้กระดาษพวกเนี้ยไอ้กระดาษพวกเนี้ยเวลานั่นเก็บไปทิ้งด้วยนะ
ใช่
แม่งเด่นมัน
ตอนนี้เรา
อ๋อ
สะท้อนแสง
อยู่ไหนเนี่ยเราอยู่สตาร์โลเย่พี่ตอนเนี้ย
เฮ้ย มันจะมีอะไรเด่นเท่าฟาร์มอันเบอร์เริ่ม93
ใช่
คูณ 3อย่างนี้เหรอพี่ <laughs> มาถามเลย
ตอนนี้เราอยู่ติดเมืองโดลีน่าครับ ถ้าไม่มีบอก
ไอ ไอไก่ที่เราฆ่าเนี่ยตอนที่ยังเป็นตัวเนี่ยเราปล่อยไว้นานมันเป็นอะไรไหมเน่าเหรอ
มันจะแดงเหรอ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนหน้าผมคนหน้าผม ใส่โม่งใส่โม่ง ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา ตาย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 เคลียร์ Go to the hell dude เฮ้ยแม่งไม่ตายแม่งตายยิงหน่อยยิงหน่อย
พี่ตาม เก่งเลย โคตรเก่ง
ตายตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด Fuck bitch เฮ้ยผีเยอะผีเยอะผีเยอะ
หนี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 หาที่เราก่อนเออค้อนล่อเลย
อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผม อุ้ยเหี้ยแมง ทาโยคีรัศมีวงกลมทั้งสูตรทั้งดมและใช้ได้ใช้ดี ร่างกายสบายใจเจอจุด 45เป็นรัศมีวงกลม
เฮ้ย มันมีปืนนะเนี่ย
โอ้ยเนื้อเยอะเลยโอ้ยมียาด้วยเยลลู่
โดเดลโดโดโดไป แต่พี่
เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน
cover ให้ไปไป เฮ้ยมันมีปืนกลด้วยนะ เมื่อกี้มันเอาลูกซองยิงเราใช่ไหม
ใช่ มึงบ้าลูกซองยิงระยะไกล
กูยิงไม่ตาย
มันเอาสลักยิงผมมันน่ะ
เฮ้ย เออสลักลูกเขียว
ว่าแล้วทำไมมันยิงออกมาแม่งเกือบโดน เนื้อ เนื้อ potato
ถ้าเมื่อกี้โดนนี่วูบมันอ่ะ
เฮ้ยผมมั่นใจมันไม่แม่นหรอกผมยืนงัดกับมันเลย
โอ้โหใจถึงใจถึงแต่ก็ดีนะ
เกือบตายห่าไปแล้วพี่เฮ้ยผมนึกว่าคุณนะตอนแรกเอ้ยทำไมคุณมันใส่โม่งสีม่วงๆวะมันไข่วะไอ้หนุ่มคนนี้
ถ้าเห็นผิดปกติยิงเลยถ้าเป็นพวกเดียวกันน่ะเดี๋ยวค่อยวิ่งมาเก็บของใหม่ ต้องซีเรียส ดีกว่ามันยิงเราได้แล้วไอ้นี่แล้วมันได้ของกลับไป
ติดเชื้อละ
อ้าว
หิวไม่หิวอาหารตอนมือแดงไงพี่ผมก็เลยอัดเหลืองแดงแล้วก็อัด
ติดเชื้อ
ข้าวใช่อ้วก
แปลว่าปรับแล้วดิ
ใช่ปรับละ
หรือว่ามันต้องเป็นวิตามินอย่างเดียววะ
หมายถึงอะไรอ่ะ กินแบบอาหารแล้วแบบมือเปื้อนเลือด
ใช่ใช่แก้ไงฮะ
ต้อง charcoal
charcoal
เฮ้ย
อ้าว charcoal ไม่ได้เอามาอีก งามไส้
ถ้า charcoal ไม่มีใช้ชาไข่มุกอะ
เฮ้ย
ล้อเล่งมา
เอาเลย
แล้วเวลาวิ่งมันร้องอื้ออื้ออย่างเงี้ย
อีกคือมันจะร้องอีกคือนะ
ถ้าร้องอย่างนั้นมันต้องเหลืองแดง
เดี๋ยวงั้นเอ้ยมีคนอีกไอ้เหี้ยเออ
ชิบหาย
ถ้าเจอคนแล้วกำลังป่วยพี่แนะนำให้ฆ่ามันให้ได้แล้วเอายาที่ตัวมัน
แต่ถ้าเกิดว่าฆ่ามันไม่ได้มันก็จะให้ยาแก่คุณยาเม็ดสีทอง
มันก็จะให้ยารักษาถาวรกับเรา
หายขาดเลยขาดเกิดใหม่เลย
เม็ดเดียวหายเลย
ตายว่ะ
เม็ดเดียวเท่านั้นแหละ
มันจะแบบบูบนิดนึงเหมือนเบาหวานขึ้นนะ
หายเลยอะ
เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ คือว่าฝรั่งที่กำลังจะเข้ามาในศูนย์ตำรวจเนี่ยเป็นคนที่ผมเพิ่งยิงไปนะฮะ แล้วเขาก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะครับ แต่ผมไม่มีช็อตที่ว่ายิงเขานะ เพราะว่าตัวคลิปมันเต็ม driver เต็ม ตอนนี้ผมแก้แล้วนะฮะ เฮ้ยมีคนแล้วมันพูดมันกดมาฮัลโหล what's up dude ไอ้ที่นั่นทำไมเสียงคุ้นๆวะ
นั่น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 กำแพงขาวบ้านแดงละนั่น
Hello.
โอเคดีแล้วดีแล้วฮัลโหล
Jesus, how many are you?
มันพูดว่าอะไรวะซับไหมเนี่ย
ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
Can I come in?
Yeah, you can come, you can come.
มันมีปืนไหมระวัง
But you will kill me.
Why I want to kill you?
Please don't kill me.
Yeah, sure, come on. Don't pick anything.
หมวกดำมันใส่หมวกดำ
No, I won't. I don't have anything.
มาแล้วมาแล้วมา
Okay, sir, okay, sir, okay. Stop, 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 stop. Don't move, don't move.
มีกุญแจมืออยู่เนี่ย
Do you have some friend?
No, I'm alone.
อ๋อมาเอามาคนเดียว
โอเค
ไม่เชื่อว่ะฝรั่งแม่ง
เอ่อ
นี่เหรอ
Why you coming? Why you coming here? Tell me.
Because
ที่รถแส
you killed me before. <laughs>
Oh, I remember you.
Yeah, you got my MP.
Oh yeah, this your gun on my hand.
Yeah, you killed me over there somewhere.
Yeah. I first time I remember your voice.
Ah, nice.
Yeah.
Where you from?
China. 你好 Drop everything. Drop everything. We wanna check your body. เอาไงดี เราจะให้
ขาให้มันหัก
ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาชุดออกให้มันวิ่งออกไปเอาตัวเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่
ถอดรองเท้าทรมานกว่า
ถอดเอาที่รัดมา
เฮ้ยผมสงสารว่ะให้กระเป๋าเขาไปสักใบเถอะ
นี่เป็นคอนเทนต์
That's all I have.
เป็นคอนเทนต์เชื่อผม
เชี่ยผมแบบ
รัดมัน
สงสารว่ะ
มีคนหนึ่ง
เฮ้ยมีคนฮัลโหล what's up ไอสัตว์ใครเนี่ย
เยอะอีกแล้วเยอะมากละ
เยอะเยอะเยอะ
ถามวันนี้เพื่อนมึงเหรอข้างนอกอะถาม
That's your friend? That's your friend?
No, I don't have any friends.
Who is he?
จับมันมาต่อย
I don't know, it's not my friend.
ทำไมเราต้องเชื่อแกวะไอ้หนุ่ม
ยิงยิงยิงครับเสียเวลาเดี๋ยวให้เพื่อนมันมาก่อนอีกตัว
Put your hands up. Put your hands up.
โอ้ yellow
เยอะ
Give give give
Give your item. Give your item.
<laughs> What does that mean?
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอกไม่เข้าใจ
Take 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 close.
Hey little girl, why are you coming?
บอกให้มันใส่เสื้อ
โอ้ใครอ้วกวะ
Because I want to equip.
Equip คืออะไรวะ
Help me.
Yeah, give me some human flesh, please.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
They raped me.
Give a close.
อย่าละหลวมอย่าละหลวมความ security อย่าละหลวมเผื่อเราโดนหลอย
Can I go upstairs?
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้ไฟมันเต็มแล้วผมอัดที่เหลือไม่ได้ ก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับ part นี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมไอ้หลังตายนะฮะ ขอบคุณที่รับชมเราที่สวัสดี fuck you baby.